สวัสดีกันด้วยนะครับ <laughs> วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ นี่เป็นไง
เนี่ย มันจะอ่อนๆ มันจะหมุนได้
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ
เนี่ย มันจะอ่อนๆ มันจะหมุนได้
สวัสดีกันด้วยนะครับ ซูมไหม สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เจ้าเดียครับ <laughs> มาฮีโร่เรา
รวม
ไป ถ้ามันไกลเกินก็ซูมออก วีซ่านอเทอร์ดาม ราชสีมา U14 ครับ ปะทะกับนากาจาก สปป.ลาว ครับผม U14 มาดูกันนะครับว่าคู่นี้ใครจะเอา 3 แต้มกลับบ้านครับ เป็นเจ้าฟาโรห์ครับ วีซ่าได้เคลียร์ก่อนครับ ฟาโรห์ครับ เคลียร์มาตรงกลางแล้วเจ้าบุ้งเหมือนจะสาดไปข้างหน้าแล้ว เป้าหมายให้ที่เจ้าซันครับ ยังไม่ผ่าน สปป.ลาว แล้วออกเป็นลูกทุ่มของวีซ่าครับ ต้นกล้าได้ทุ่มลูกนี้ให้ที่เจ้าบุ้ง เจ้าบุ้งออกให้มาที่ต้นกล้า แล้วเล่น 1-2 ให้กับเจ้าบุ้งครับ เจ้าบุ้งออกมาให้ที่ข้าวปั้น ข้าวปั้นยังครองบอลแล้วออกให้มาที่เจ้ากั๊กราชสีมา เจ้ากั๊กครับพาบอลไป แล้วยังไม่ให้ครับ ยังมองซ้ายมองขวาแล้วแทงไปข้างบนแล้วไม่ผ่าน สปป.ลาว แต่ยังไม่ผ่านเจ้ากั๊กครับ เจ้ากั๊กให้มาที่น้องพอส น้องพอสออกให้มาที่ข้าวปั้นครับ เอาแล้วเหมือนจะแรงไปแต่ เป็นต้นกล้าเก็บบอลได้แล้ววันทูมันแล้วไม่ดีครับ แต่ยังไม่ผ่านเจ้าบุ้ง แล้วยังไงแล้วมันจะขาดกันเกินแล้ว เต้เต้เคลียร์ออกข้างก่อนครับ เป็นลูกทุ่มของ สปป.ลาวครับ ที่ถ่ายไปไหน สวัสดีจานแอดด้วยนะครับ สวัสดี
เนี่ย มันจะอ่อนๆ มันจะหมุนได้
อ้าว สปป.ลาวยังได้บอลอยู่ <laughs> ผมเพิ่งพากย์ครับโค้ชแอด อย่าแซวผมครับ ผมเขินครับ นากาได้บอลอยู่ นากายังพาบอลมา แล้วยังให้กับเพื่อน เพื่อนออกมาฝั่งขวาครับ แล้วนากาให้มาที่ปีกขวา แล้วกระชากมาแล้วยังไม่ให้ แล้ววันทูให้กับกองกลาง กองกลางยังให้กับเบอร์ 12 12 ออกมาที่แบ็กซ้ายครับ เบอร์ 9 แล้วออกให้มาที่ปีกซ้ายเบอร์ 7 นากาโยกโยกแล้วยังผ่านไปหนึ่ง และไม่ผ่านเจ้าต้นกล้าครับ และเป็นเจ้าสันกระชากลูกนี้แล้วไปได้ไหมครับ แล้วยังแข็งอยู่ ยังได้ ปื้มได้หรือเปล่า แล้ว เอ้า เป็นวีซ่าได้ฟาวล์ครับ ขวาไม่ใช่ ขวา <laughs> ซูมอีก เขาบอกว่าซูมอีก โอเคครับ โค้ชแอดครับ โอเคครับ แค่แซวพี่อะ ใส่ขวาลูกนี้ เว้าลาวซะบ่ เป็นต้นกล้าครับ ได้เปิดลูกนี้
ไปน่าน ใกล้ๆ เรา ตอนนี้พายุเข้า
แล้วเปิดไปข้างหน้าครับ นากายังเขี่ยออกมาได้ บุ้งให้ที่เจ้าปื้ม เจ้าปื้มยังพักบอลได้แล้วให้มาที่ แต่ไม่ผ่านนากา นากามาแล้วครับ 4-3 ครับ เคาน์เตอร์แอทแทกลูกนี้ แล้วปีกขวาพามาแล้วยังโยก ให้มาที่เจ้าเบอร์ 8 เบอร์ 8 ออกให้ที่ 12 12 ยังล็อก ยังให้ที่เบอร์ 6 ครับ ให้มาที่แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายคืนที่เซนเตอร์ครับ เซนเตอร์เปลี่ยนไปแต่เหมือนน้ำหนักจะขาดแต่ก็ยังได้อยู่ครับ แล้วให้มาที่เบอร์ 5 เบอร์ 5 ออกมาแบ็กขวาครับ แล้วให้ที่ปีกขวาแล้วยังเก็บบอลได้อยู่ ยังไม่ผ่านเต้เต้ครับ เต้เต้มองไปข้างบนแล้วสาดให้ที่ฟาโลแต่ไม่ถึงฟาโลครับ แล้วขอลูกนี้ เจ้าซันยังเคลียร์ออกได้ แต่นากายังได้บอลอยู่ กระชาก กระชากแล้วสับหนึ่ง นากาให้มาที่เบอร์ 10 เบอร์ 10 ล็อก ไม่ผ่านเจ้าบุ้งครับ แล้วได้ที่บอลเจ้าปื้มครับ เจ้าปื้มเปิดไปที่พื้นที่ แล้วไม่ผ่านนากาครับ
ไม่มีนักกีฬาเยอะ
เข้าไม่ได้
เอาเลย ลองดู เจ้าโลครับพายแทนผมครับ ไปฮ่องกงครับ ไปโล
ตอนนี้เป็นลูกทุ่มครับ ซันทุ่มมาให้ต้นกล้า ต้นกล้าเปลี่ยนไปทางซ้ายให้กัก กักให้น้ำหนักไม่ดีครับ ไม่ตรงเพื่อนออกไป
น้อง หัดไว้
กองหลังให้มาทางซ้าย เบอร์ 9 ครับ ให้กองกลาง กลางเลี้ยงให้เบอร์ 7 เปลี่ยนออกไปทางขวาครับ เบอร์ 5 ให้ทางแบ็คขวาครับ แบ็คขวาเปิดมาครับ เขาปั้นมงเคลียร์ได้ครับ บุ้งบอลสองได้ครับ สิงโตทำชิ่งกับปื้มครับ ขึ้นมา
โค้ชแอดบอก
ให้ฟาโรห์ครับ
การชลบุรีไม่มาจะพาไปเติมให้หน่อย เติม
ไปแล้วครับ ฟาโรห์ จังหวะนี้ยังไง ใส่ขวา
มาเปลี่ยนคำภาค โค้ชแอดครับ พูดดีนะครับ โค้ชแอด วีซ่าสู้ๆครับ วีซ่า มาครับ มาพบกับผมใหม่ครับ เมื่อกี้ฟาโรห์เกือบใส่ขวาครับ แต่ออกข้างครับ นิดเดียวครับ แล้วนากาทุ่มมาลูกนี้ ไม่ผ่านกาก้า แล้วเป็นเจ้าบุ้งยังได้บอลแล้ว วีซ่าเก็บบอลได้ นากาเทิร์นมา หลบไปหนึ่ง แล้วเปลี่ยนมาลูกนี้แล้วไม่ผ่านเจ้า เอ้า เจ้าซันปล่อยให้ที่ต้นกล้าเล่นครับ ต้นกล้าพาบอลมา แล้วให้มาที่เจ้าซัน เจ้าซันวันทูให้กับต้นกล้า ต้นกล้าให้มาที่ข้าวปั้น กัปตันทีมครับวันนี้ข้าวปั้น แล้วออกให้มาที่เจ้ากักราชสีมาครับ เจ้ากักให้มาที่ข้าวปั้น ให้มาที่เจ้ากัก เจ้ากักพาบอลมา แล้วให้มาตรงข้างแล้วให้ที่กาก้าครับ กาก้าไปข้างหน้าแล้ว ฟาโรห์เก็บบอลได้ไหมแล้ว เอ้า ยังไม่ผ่านนากาครับ เจ้าซันโหม่งให้ที่เจ้าปื้ม แต่นากายัง แล้วยังเก็บบอลได้ครับ โอ้โห อ้าว ซันเก็บบอลได้ ใส่ก้อยมาให้ที่เจ้าปื้ม บอลยังแรงไปนิดนึงครับ แล้วนากา เปิดมาลูกนี้ เจ้าซันคาดไปครับ นากาตัดบอลได้ มาที่เบอร์ 12 เบอร์ 12 แทงที่ปีกขวาครับ แล้วพามาแล้วครับ ความเร็วเบอร์ 11 11 กระชากลูกนี้ ไม่มีใครเติมมาแล้วเปิด ไปครับ ไปสนามนู่นแล้วครับ <laughs> มาครับ เป็นลูกตั้งเตะของวีซ่าครับ สวัสดีคนดู 108 ด้วยนะครับ สวัสดีคนดูจากประเทศลาวด้วยนะครับ สบายดีครับ <laughs> ให้มาที่ต้นกล้า ต้นกล้าไปข้างหน้าครับ แล้วเหมือนเจ้าบุ้งได้บอล เจ้าบุ้งให้มาที่เจ้าซัน แล้วเป็นลูกได้เปรียบของวีซ่าครับ สิงโต บอลแรงเกินไป นากาพาบอลมา ให้มาที่แบ็คขวา แบ็คขวาเล่นกับหนูน้อยเจ้าเบอร์ 15 ครับ แล้ว 15 สวิตช์มาให้เบอร์ 9 บอลแรกได้ดีครับ นากา และยังครองบอลได้อยู่ครับ ให้ที่เบอร์ 4 นากา แล้วเล่นกับผู้รักษาประตูครับ แล้วพาบอลมาครับเบอร์ 4 เบอร์ 4 ให้มาที่มิดฟิลด์ มิดฟิลด์เทิร์นบอลลูกนี้ แต่ยังแก้มาได้ครับ แบ็คขวาครับ นากาพามา แล้วมาที่แบ็คขวา แล้วแบ็คขวาสวิตช์มาลูกนี้ไม่ผ่านเจ้าบุ้งครับ แต่นากายังเก็บบอลได้ นากากระชากแล้วให้ที่เบอร์ 7 ตัวจี๊ดของนากาเลยครับตัวนี้ มาแล้วครับ ให้ที่เบอร์ 8 เบอร์ 8 ให้มาที่เบอร์ 10 เบอร์ 10 ให้มาที่เบอร์ 7 ครับ เบอร์ 12 ยังสั่ง ยังเซตกันอยู่ครับ นากา ยังไปข้างหน้าไม่ได้ครับ ยังเซตอยู่ตรงกลางอยู่ครับ นะครับ เดี๋ยวโค้ชของนากาครับสั่งครับ คนดูเยอะไหม โอ้โห สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ดูเยอะมากครับ ครั้งแรกของผมเลยนะครับ <laughs> ยังเซตกันได้อยู่ครับ นากา ยังไม่เสียบอลครับ แล้วดูเกมรับวีซ่าครับ ยังมีสมาธิได้ดี นากาพาบอลมาที่แบ็คขวา แบ็คขวาให้ที่เบอร์ 12 ครับ 12 ให้มาที่เบอร์ 8 เบอร์ 8 เทิร์นมาลูกนี้แล้วไม่ผ่านเจ้าปื้ม เจ้าปื้มให้มาที่เจ้าสิงโตครับ แล้วสิงโตให้มาที่ฟาโรห์แล้ว บอลแรงไปนิดนึงครับ เป็นนากาเก็บบอลได้ แล้วนากาเซตอีกครับ วันนี้วีซ่ารับดีมากครับ สุดยอด นากาขึ้นบอลดีมาก จะแทงมาปีกขวาลูกนี้แล้ว เป็นน้องพอดเก็บบอลได้ครับ สวัสดีคนดูจากฝั่งลาวด้วยนะครับ เว้าได้อยู่เด้อครับ <laughs> ที่เจ้ากักได้บอล เจ้ากักให้มาที่กาก้า กาก้าให้ที่เจ้ากักอยู่ แล้วให้ที่ข้าวปั้นครับ แล้วยังขึ้นไปข้างหน้าไม่ได้ครับ ยังเซตอยู่หลังประตูอยู่ครับ ให้มาที่เจ้าสัน เจ้าสันแล้วไม่ผ่านนากาครับ เบอร์ 9 เบอร์ 9 ให้มาที่เบอร์ 8 แล้วทัด แล้วอาจารย์บอกเล่นต่อครับ แล้วครอสมาลูกนี้แล้ว ไม่ผ่านเจ้ากัก เจ้าสิงโตเก็บบอลได้ลูกนี้ แล้วให้มาที่เจ้าบุ้ง เจ้าบุ้งให้ที่สิงโต ไปแล้วครับ แล้วให้มาที่ฟาโรห์ครับ แล้วสปีดลูกนี้ทันไหม ทันไหม ทันครับ เจ้าฟาโรห์ <laughs> ลื่นไปหนึ่งจังหวะครับ เสียให้กับนากา แล้วไม่ผ่านเจ้าฟาโรห์ครับ เป็นลูกทุ่มของนากาครับ สวัสดีคนลาวด้วยนะครับ เตเต้ได้บอลครับ ให้มาที่เจ้าบุ้ง เจ้าบุ้งให้ไม่ดีครับ เสียให้นากา แต่ยังไม่ผ่านเจ้าต้นกล้า ต้นกล้าให้มาที่เจ้าปื้มครับ เฟิร์สทัชยังได้ครับ แล้วปื้มคืนมาที่ต้นกล้า แล้วต้นกล้าพาบอลมาที่ฝั่งขวา แล้วให้มายัดมากลาง แล้วจะวันทูให้กับเจ้าบุ้งครับ ยังไม่ผ่านนากา แล้วนากายังเซตกันได้ครับ แล้วมาที่เบอร์ 7 โอ้โห เบอร์ 7 โยกลูกนี้หายครับ ยังเซตกันอยู่ครับ นากา ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ทั้งสองทีม แล้วเปลี่ยนไปแบ็คขวา 0 ประตูต่อ 0 ครับ ตอนนี้วีซ่ากับนากา เอา อาจารย์บอกว่านากาไปทำฟาวล์วีซ่าครับ เป็นที่เจ้ากาก้าครับ พาบอลมา แล้วให้ไปที่พื้นที่ว่างครับ แล้วฟาโรห์เก็บบอลได้ไหม เป็นลูกทุ่มของวีซ่าครับ ภาคเป็นไง สบายดี สบายดีครับ ดีไหม พี่อ่านออก สบายดี สบายดี <laughs> แล้วให้ที่สิงโตครับ ไม่ผ่าน นากาครับ นากาให้ที่ผู้รักษาประตู ให้ที่เบอร์ 9 นากา ยังเล่นกับผู้รักษาประตูครับ สวัสดีโค้ชก๊อฟระดับประเทศด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาครับ เจ้าบุ้งตัดบอลได้ แล้วออกให้มาที่เตเต้ เตเต้ให้มาที่สิงโต เจ้าสิงโตจังหวะเดียวให้กับฟาโรแล้ว ฟาโรใส่ขวาลูกนี้ โอ้ย ฟาโรบอกว่า เดี๋ยวคืนประตูไปก่อนครับ ลูกนี้มันง่ายเกิน ได้จังหวะเจาะๆเลยครับเมื่อกี้นี้ เจ้าฟาโรเลือกแปรครับ ไม่เป็นไรครับ เวลาอีกเยอะครับ โอ้โห แล้วนาการหลบไปสองครับ แล้วหลบไปสาม แต่ยังไม่ผ่านวีซ่า แล้วต้นกล้า เอ้า กล้าพลาดครับ แล้วนากาได้บอลอยู่ แล้วเปลี่ยนมาที่ปีกซ้ายครับ เบอร์ 7 นากา ยังเลี้ยงไปยังไม่ให้ครับ ให้มาที่แบ็คขวา แล้วหลบไปหนึ่ง ให้มาเบอร์ 11 นากาครับ แล้วยังล็อกหนึ่ง แล้วกรรมการบอกบอลออกครับ เป็นลูกทุ่มของวีซ่าครับ กาก้าทุ่มไปกับเจ้ากัก เจ้ากักเล่นกับที่เจ้าเต้เต้ เต้เต้มาข้างบนที่ฟาโรครับ ฟาโรเก็บบอลได้ แล้วเปลี่ยนมาฝั่งขวาลูกนี้ แล้วเป็นเจ้าสันครับ สปีดมาลูกนี้ โอ้ย แต่ยังไม่ผ่านนากาครับ นากาเซตบอล ให้มาที่ปีกซ้าย แล้วไม่ผ่านเจ้าซัน เจ้าซันให้ที่เจ้าปื้ม เจ้าปื้มให้มาที่ต้นกล้าครับ ต้นกล้าให้มาที่ข้าวปั้น โอ้แลกกันมันมากครับคู่นี้ เจ้ากักได้บอล เจ้ากักให้มาที่เตเต้ เตเต้ยังเฟิร์สทัชหนีแต่ลื่นนิดนึงครับ เป็นนากาได้บอล นากาพามาเบอร์ 12 12 แล้วใส่ซ้ายไหม ให้มาที่ฝั่งขวาแล้วทัดมาแล้ว เอ้า ทำชนเสาครับ ยังไม่เข้าครับ ไม่ออกด้วย เป็นต้นกล้าได้บอลลูกนี้ แต่ต้นกล้าไปข้างหน้า เป็นสิงโตครับได้บอล สิงโตยังได้บอลอยู่ ไม่ผ่านนากา แล้ววีซ่าได้บอลไหม เอายังคุกคิกอยู่ เป็นนากาได้บอลครับ
สี่ครับ เตะโทรศัพท์
<laughs> ครับ คนเก่าครับ นากาครับ เซตบอลครับ สวัสดีคนดูทั้ง 200 คนด้วยนะครับ ครั้งแรกของผมเลยนะครับ คนดูเยอะขนาดนี้ สวัสดีเพื่อนบ้านฝั่งลาวด้วยนะครับ สบายดีครับ มาที่เบอร์ 7 ครับ นากา แล้วก็ชากแล้ว แล้วยังไปได้ ต้นกล้ายังครึ่ง แล้วเป็นวีซ่าเคลียร์ออกมาก่อนได้ครับ แล้วเบอร์ 12 นากา นากา ยังให้เบอร์ที่เบอร์ 8 เบอร์ 8 ล็อกไปซ้ายนะ ที่เบอร์ 7 ครับ ตัวจี๊ดของนากา ให้มาที่เบอร์ 8 แล้วโค้ดไม่ผ่านกาก้า เป็นนากาเก็บบอลได้อยู่ครับ นากายังได้บอลแล้วเซตไปหลังครับ คู่นี้แลกกันมันมากครับ มาที่เบอร์ 5 เบอร์ 5 ให้ที่แบ็คขวา แบ็คขวาออกบอลให้ที่เบอร์ 12 ครับ 12 สวิตช์มาให้เบอร์ 4 แล้วให้มาที่เบอร์ 9 ครับ ยังทัชบอลออก แล้วเปลี่ยนไปที่เซนเตอร์ขวาครับ นากา นากาให้ที่เบอร์ 8 ครับ เบอร์ 8 ให้ที่เบอร์ 12 ครับ แล้วให้มาที่เบอร์ 9 แล้วเบอร์ 9 พามา ไม่มีใครเข้า แล้วไม่ผ่านเจ้ากั๊กครับ เจ้าบุ้งได้บอลแล้วเคลียร์ไปข้างหน้าก่อน นากายังได้บอล เล่นง่ายๆกันครับ นากา เล่นกันที่เบอร์ 8 เบอร์ 8 ให้ที่เบอร์ 12 เบอร์ 12 สวิตช์มาลูกนี้ครับ เป็นเบอร์ 7 ครับ แล้วยังโยกอยู่ครับ แล้วเบอร์ 7 ยังไง เบอร์ 7 ให้มาที่ ไม่ผ่านวีซ่าครับ ไม่ผ่านสิงโต แล้วเป็นฟาโรห์ได้บอลลูกนี้ แล้วฟาโรห์ไปแล้วครับ แล้วออกให้เจ้าปื้มครับ แต่บอลแรงเกินไปครับ เป็นนากาเก็บบอลได้ครับ สวัสดีคนดูทั้ง 215 คนด้วยนะครับ นากาได้บอลครับ ไม่ผ่านฟาโรห์ ฟาโรห์ให้มาที่ บอลแรงไปครับ วันนี้ อ้าว แต่ไม่ผ่านนากาอีก โอ้ คิปเปอร์นากา สวิตช์มาฝั่งขวาครับ ให้ที่แบ็คขวา แล้วเฟิร์สทัช แล้วไม่ผ่านวีซ่า สิงโตให้มาที่ตาโลครับ แล้วตาโลคอลูกนี้ เป็นทัชบอลไหม มันจะเป็นลูกเตะมุมของวีซ่าครับ โอ้ สวัสดีคนดูทั้ง 230 คนด้วยนะครับ เยอะมากครับ ครั้งแรกของผมครับ คนเบิ่งหลายแท้วะ เดี๋ยวดู ไม่ใช่เขาด่าเราเนี่ยวะน้อง เอา นากาได้บอลครับ ไม่ผ่านวีซ่า กาก้า แล้วสิงโตเซตใหม่ที่เจ้าต้นกล้าครับ ต้นกล้าให้มาที่เจ้าข้าวปั้น ข้าวปั้นยังไม่ให้ แล้วให้ที่ต้นกล้าครับ ต้นกล้าให้มาที่น้องพอส สกอร์ 0 ประตูต่อ 0 ครับตอนนี้ เป็นวีซ่าได้ฟาวล์ครับ จังหวะแรก เจ้าบุ้งเล่นมาครับ เป็นเจ้าปื้มเก็บบอลได้ครับลูกนี้ แล้วยัง 1-1 กับนากา แล้วจะผ่านไหม โยก โยก โยกแล้วผ่านไปหนึ่งครับ แล้วเจ้าปื้มทัดลูกนี้ยังไม่ผ่านนากาครับ แล้วยังครึ่งแล้ว เป็นสิงโตเก็บบอลได้ครับ สิงโต เจ้าสันคอสมาให้กาก้า โหม่งลูกนี้ยังเบาเกินครับ เป็นนากาเก็บบอลได้ U14 ครับ WIG
บอกว่ากำลังเตะ
กำลังแข่งอยู่ครับ WIG ก็ทีมลาวใช่ไหม นากากำลังแข่งกับวีซ่านะครับตอนนี้ U14 นะครับ เบอร์ 9 ได้บอล แล้วคุ้ยลูกนี้ <laughs> ไอ้สิบอกลาวด้วยบัดทีนี้ นากาได้บอลอยู่ ให้มาที่เบอร์ 7 เบอร์ 7 ให้มาที่กองกลาง กองกลางให้มาที่เบอร์ 6 แล้วทัดบอลแล้ว <laughs> ไปได้ครับ แล้วออกให้เจ้าเบอร์อะไร หันหลังหน่อย หันหลังหน่อย เบอร์ 11 11 ให้ที่เบอร์ 12 เตะไม่ได้ครับ ไม่ผ่านสิงโต แล้วสิงโตมองหาฟาโรห์แล้วซ้ายลูกนี้ ยังไม่ผ่านกำแพงหลังของลาวครับ โอเค นากาพาบอลมาได้ครับ มาที่ แล้วหลบมาได้หนึ่ง ยังไม่ให้เพื่อน แล้วไม่ผ่านวีซ่าครับ แต่ยังได้ที่นากา เหมือนกรรมการจะเป่านกหวีดแล้วนะครับตอนนี้ ออกให้ที่เบอร์ 12 เบอร์ 12 พามาแล้ว ซ้าย ไม่ผ่านเจ้าข้าวปั้น เตเต้เคลียร์มาก่อน เป็นฟาโรห์เก็บบอลได้ครับ ลูกนี้จะโต้ไหม แล้วเปลี่ยนให้มาที่ โอ้ย แรงไปครับ วีซ่าเก็บบอลยังไม่ได้ เป็นนากาครับได้บอล แล้วเปลี่ยนมาลูกนี้ เป็นเจ้าต้นกล้าเคลียร์ออกได้ แล้วยังไง แล้วกาก้าพาบอลมาแต่ยังแรงอยู่ครับ เป็นลูกทุ่มของนากา และหมดเวลาการแข่งขันเคาน์เตอร์ที่ 2 ครับ สกอร์จบไปด้วย 2 ประตู ขอโทษครับ 0 ประตูต่อ 0 ครับ เป็นนากาเสมอกับวีซ่าครับ สวัสดีเพื่อนบ้านจากลาวด้วยนะครับ เสมอกันนะครับ ใครเล่าอ่ะ ไม่ใช่นะ ใช่ หมดเวลาแล้วนะครับ เล่นเคาน์เตอร์เดียวนะครับ สบายดีครับ ก็เป็นอยู่เด้อ กี่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เดียวไหมน้องเนาะ แล้วต่อไปก็เป็นทีมไหนเตะ ต่อไปน่าจะเป็นใจฟ้าเตะครับ สบายดี สบายดีครับ <laughs> สบายดีด้วย สบายดี
สบายดีครับ
<laughs> ต่อไปใครเตะถามนี่ นี่ครับ เดี๋ยวรอเคาน์เตอร์ 3 ครับ เป็นวีซ่าพบกับใจฟ้าครับ ผมขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ น้องเรียนคนดูเยอะมากเลยครับ ครับผมขอบคุณที่มาดูนะครับ สวัสดีครับ